โอ้โคตรยากเลยว่ะเหี้ย โอ้ตกปลาโคตรยาก โอ้เหี้ยโคตรยาก ยากจัดเลยดูดิ สวัสดีครับผมJOETHzครับคลิปนี้เราอยู่กับเกม Stardew ในตอนที่2นะครับฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะในคลิปนี้เรามี challenge กันนะครับว่าจะไปซื้อไก่มาเลี้ยงนะครับ <laughs> หวังว่าผมจะได้เลี้ยงไก่ในคลิปนี้นะปะลุยกันเลย อันนี้มีจดหมายมานะครับฉันเพิ่งกลับมาจากงานตกปลา เธอควรมาที่ชายหาดบ้างนะฉันมีบางอย่างจะให้วิทลี่อ๋อแสดงว่าตาลุงน่าจะเอาเบ็ดให้เรานะเนี่ยดูทรง แต่ตอนนี้เราต้องไปซื้อไก่ก่อน อ๋อเราอาจจะต้องไปหาคุณเวสลี่ก่อนนะนี่ไงไปที่ชายหาดก่อน 6 โมงเย็นเอาไปที่ชายหาดก่อนแล้วกันนะ ไปที่ชายหาดน่าจะแถวนี้ใช่ไหมโอเคเอาเรื่องแล้วก็วนกลับมาตรงนี้เนาะมาซื้อไก่นะผมว่า ไปกันจ้า เจอใครก็คุยหมดนะบอกเลย ไปหาลุงเวสลี่ก่อน มาถูกทางหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะมีแมปเล็กอยู่ตรงนี้เนาะผมว่า นี่อูเดินมั่วแล้วบ้างใครไม่รู้ เดินทะลุกันหมดหรือเปล่าวะเนี่ย ตรงไหนแล้วตอนนี้ อ๋อนี่ไงจะถึงแล้วลงตรงนี้ <laughs> เล่นแบบชิลจริงช่องนี้ นี่เกมดูดวิญญาณครับเกมนี้ ใครมีกี่ชีวิตก็ไม่พอนะเกมนี้ <laughs> นี่ไงยังไงวะลุง อ้าวไม่ใช่นายกเทศมนตรีอ่ะ ว่าไงไอ้ลูกชายกูเป็นลูกมึงตอนไหนเนี่ย <laughs> ได้ยินว่ามีคนย้ายมาที่เมืองนะ มันสุดยอดจุงเบย แล้วยังไงต่อวะ ฉันพยายามที่จะออกเรือไปนอกทะเล เป็นเดือนๆเลยแหละเพราะว่าเรือได้คนออกจากฝั่งพี่ตูนบอกนะมันเป็นอะไรที่คุ้ม มากนะ ฉันขายปลา ได้เยอะเลยถ้าออกไปได้นะ จนมีเงินพอที่จะซื้อเบ็ดคันใหม่ได้เลยนะ ยังไงวะดง อยากจะให้เบ็ดเก่าที่ฉันเคยใช้กับเธออ๋อ มันสำคัญมากกับฉันเลยนะ ฉันเคยตกปลาขั้นเทพได้โอเค แกให้เบ็ดเก่าเรานะครับแกจะไปซื้อเบ็ดใหม่ นี่ไงได้รับ แบมโบโบดอะไรสักอย่าง เราลองตกดูไหม ยังไงวะในหมู่บ้านนี้ มีแหล่งน้ำดีๆเพียบมีปลาหลายชนิดอยู่ในนั้นอ๋อแสดงว่าในน้ำนะตกปลาได้เลยนะแล้วก็จะปลาไม่เหมือนกันด้วย อ๋อ แกก็รับซื้อปลาด้วยโอเคได้ เนี่ยเราน่าจะต้องตกดูนะถ้าตกได้ก็มาขายกับแกนี่แหละพูดง่ายๆ แต่ไม่แน่ใจว่าเราขาย ตรงถังนั้นได้เลยหรือเปล่านะลองดูแล้วกัน นี่ แล้วถ้ามันติดจะทำไงวะ แบบนี้เหรอ เงียบเหรอ อ๋อแบบนี้เหรออ๋อผมเข้าใจละ อย่างนี้เหรอกดคลิกคลิกคลิกตามนี้ อ๋อ คือว่าผมก็เล่นเป็นตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะทุกคน <laughs> จริงๆจริงเพิ่งตกครั้งแรกเลยว่ะได้เฉยเลยว่ะปลาอะไรวะ ปลาแอนโซวีเขาว่างั้น แต่ผมดึงช้ามากเลยขออีกสัก 2-3 ตัว ไม่ได้อะ เอาไปไกลๆแล้วกันสีเขียว ไม่เห็นติดเลยว่ะ ใจเย็นนะทุกคน ลุงไม่เห็นได้เลย เฮ้ยทำไมติดแล้ววะ ลุงมันไม่ติดนะเฮ้ย อ้าวชิบหายกูได้สาหร่าย <laughs> ฝั่งนี้บ้างแล้วกัน นี่ขออีกสักตัวแล้วกันนะ ลุงมันไม่ติดเลยนะทำไงวะ อ้าวลุงเบื่อแล้วเดินไปแล้ว เฮ้ยอ้าวไอ้เหี้ยอะไรวะทำไมได้แต่ <laughs> ได้แต่สาหร่ายมาทุกคนเดี๋ยว ยังไงวะ เฮ้ยฮิตแล้ว อ๋อนี่ไงแล้วก็กดตามนี้เหรอ เฮ้ยเหี้ยขึ้นไปโอ้จะหล่นแล้วโอ้ยากว่ะยากยังวะ เฮ้ยทำไมยากจังวะโคตรยากเลยว่ะหรือว่าก็ต้องกดค้างไว้วะเดี๋ยวผมลองดูอีกรอบนึงนะผมไม่เคยกดผมไม่เคยตกว่ะ หาเป็นไปได้ว่าต้องกดค้างไว้หรือเปล่าวะกดคลิกๆมันน่าจะไม่ทันนะผมว่า ยากไปนี่ไงอะ กดค้างไว้อ๋อกดค้างไว้เหี้ยเอ้ยกดค้างไว้กูไปกดคลิกๆทำเพื่ออะไรวะ <laughs> ขออีกสักตัวหนึ่ง แต่ยากว่ะตกยากว่ะ ตกปลาโคตรยาก นี่วิธีตกปลาก็คือกดค้างไว้เนาะ นี่วิธีตกปลาครับทุกคน นี่ไงกดค้างไว้โอ้ยกูกดค้างเวอร์เกินไป <laughs> เออว่ากดยากเขาเรื่องเนี่ยเดี๋ยวก็มีวิธีเนาะถ้ามันไปถึงตรงนั้นเราก็กดคลิกๆใช่ไหม ถูกต้องแล้วทุกคน โอเค อ่ะยังไงวะ นี่โอเคมา นี่ไงเราก็กดประมาณนี้นี่เราก็คลิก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 นี่ถ้ามันขึ้นเราก็กดค้างไว้ผมเข้าใจละ นี่ไงนี่ไงเฮ้ยแต่ยากยังเลยวะ นี่ไง โอ้โคตรยากเลยว่ะเหี้ย โอ้ตกปลาโคตรยาก โอ้เหี้ยโคตรยากยากจัดเลยดูดิ นี่ไง โอ้ใครจะตกได้วะมึงบ้าเปล่า <laughs> ไอ้เหี้ยใครจะตกได้เนี่ยโอ้ดูดิดูดิกดคลิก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 นะ นี่กดคลิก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 อย่ากดค้างไว้ถ้ากดค้างไว้มันก็จะไม่ได้นะ เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยแต่มันยากจังวะเนี่ยปลาว่าอะไรเนี่ยเฮ้ยโอเคอะไร เอาเอา เอาเอาเอาเหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยยากจังวะกดคลิกคลิกแต่มันคลิกนะทุกคน นี่ถ้ากดค้างไว้มันจะขึ้นเร็วมากนี่ไง ปลาอะไรวะเนี่ยมันยากจัง เอ้าโอ้ยากจัด หัวร้อนแล้ว ขออีกสักตัวแล้วกันนะตกมันได้แต่มันยากเกิน นี่มันตกปลาอะไรวะเนี่ยมันยากจังวะ ถ้าเป็น จอยมันจะตกง่ายหรือเปล่าวะ เอามาอ่ะ นี่ไงนี่ไงเราต้องกดคลิกคลิกคลิกนี่มาถึงนี้เราต้องกดคลิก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 นะ ถ้าเรากดค้างไว้เลยนะ เอ้า หล่นเลยเหรอ โอ้การตกปลาโคตรยาก ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียวเกมนี้กูจะเป็นบ้ากับการตกปลา ขออีกสักตัวกูมานั่งตกปลานี่หลายชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> ตกปลายากไปไหนเนี่ยบ้าบอเอา ไงเอา ได้สาหร่ายโอ้โคตรฮาเลยวะ การตกปลาก็คือกดค้างไว้มันก็จะขึ้นแบบรัวๆนะขึ้นไปเลยแต่ถ้ากดคลิกๆมันก็จะค่อยๆขึ้นนะแต่ยากมากทุกคน เอ้า ได้แต่สาหร่ายอะไรวะเนี่ยขอเปลี่ยนที่ก่อน นี่ ต้องเอาให้ได้ทุกคน เอาฮิต แต่ฮิตได้สาหร่ายวะ มาดูสิ ฮึบ ได้ไหมใจต้องนิ่ง จิงกระเบล จิตใจต้องนิ่งดังสายฟ้าฮิตแล้วนี่ไง เอา อยู่ดีก็หล่นเลยว่ะโอ้การตกปลานี่ไม่ธรรมดาเนี่ยขายแม่งเลยแล้วกันลุงกูเบื่อมึงแล้วลุง ใช่เอากูกินเฉยเลยบ้า กูจะขาย <laughs> ยีตัวนี้รักษาตัวเองได้ด้วยนะครับ ขออีกสักตัวแล้วกันลุง มา ตุ่ม โหเป็นการตกปลาที่ยากมากๆเลยทีเดียวเชียว ตกปลาเกมนี้ยากเกิน เอาง่ายๆคือกดค้างก็คือแบบปื๊ดขึ้นไปเลยแต่ประเด็นคือมันตกลงมามันก็เด้งขึ้นไปเด้งขึ้นมาเลยนะ โอ้โหได้กูได้ท่อนไม้ด้วยเหรอขยะเศษไม้ นี่ ยากเกินยากเกิน เป็นไงบ้าง แต่ก็ตกสนุกดีนะผมว่า ถ้าตกง่ายมันก็ การ์ตูนเกินไปนะใช่ไหมนี่ไงนี่ไง นี่เราต้องคลิกมันได้ ได้แล้วนี่ไง เราก็แค่เลี้ยงเนาะเลี้ยงให้มันอยู่ตรงสีเขียวนะแต่มันยากไปนะผมว่าเนาะ กินเหรอไม่กินเนี่ยจะขาย แสดงว่าไม่ได้ขายตรงนี้แน่เลยเนี่ยต้องไปขายกับลุงคนนั้น ใช่ไหมนี่ไง อะไรวะเนี่ย เครื่องมือลมควันเนาะทำอาหารปลาเหรอ ซุปปลาเทราอุ้ยนี่ไงเบ็ดตัวใหม่500ว่ะนี่ไงเบ็ดเทพ เบ็ดเทพเหรอเดี๋ยวนะเบ็ดฝึกซ้อมเหรอกับเบ็ดตัวนี้ เบ็ดเหวี่ยงลงน้ำเพื่อจับปลาเหรอสองอันนี้มันต่างกันไงเนี่ยกับตัวนี้ด้วย เออว่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะมีตู้ปลาด้วยเหรอเออว่ะ เฟอร์นิเจอร์เหรอไม่เป็นไรลุง ป่ะ ไปหาลุง เออเรามาหาแล้วนี่ว่า เราไป ซื้อไอ้นั่นดีกว่านะไปซื้อ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยกูทำอะไรวะกูไปรดน้ำ เดี๋ยวเราไปซื้อไก่ดีกว่าทุกคนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโธ่ ทิ้งได้ปะเนี่ยทิ้งไม่ได้ด้วย อ้าว กินเหรอ ถ้างั้นเราต้องกินปลาดิถ้างั้นน่ะ เพราะว่ามันจะไม่มีช่องเก็บไก่นะว่าไหมนี่ไง2 โมงแล้วทุกคนรีบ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  เดี๋ยวร้านแม่งปิดก่อนตอนนี้หาทางออกจากตรงนี้ก่อนเนี่ย <laughs> เราต้องกลับไปตรงที่เดิมใช่ไหมเดี๋ยวนะ อ๋อมาฝั่งนี้ ไปครับทุกคน เอ้ากูกลับมาที่เดิมอะไรวะเนี่ย <laughs> จ้า กูหลงทางอ๋อทางออกอยู่ตรงนี้โอ้จะบ้าตาย มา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 ใจเย็นครับทุกคน <laughs> เกมนี้มันหินกว่าที่เราคิดไว้ ไปครับ ท่อน้ำพิงก็มีว่ะ ไปซื้อไก่ก่อน แล้วน่าจะซื้อได้ตัวหนึ่งนะ เพราะว่า ผมดูแล้วมันน่าจะ ตัวละ800เนาะใช่ไหม นี่ไง ขายตรงนี้แหละ โอเค นี่ร้านนี้เลย เอ้าไม่มีคนขายเนี่ยมันยังไงวะ ปิดทำการมานี้อ้าวอีมานีมันไม่อยู่ได้ไงเนี่ย กูจะซื้อปลา เฮ้ยไม่ใช่กูจะซื้อไก่ โอ้กูจะบ้าตาย มานีเสือกไม่อยู่วันอังคารเหรอเนี่ย มันเปิดทุกวันไม่ใช่เหรอ 9 โมงถึง6 โมงนี่ไง งดให้บริการวันจันทร์และวันพฤหัส อ้าว มันไม่มุมันผิดแล้วเนี่ยวิกิเนี่ย <laughs> กลับบ้านเราไปงงๆนะทีนี้อ่ะ ทุกคน อันนี้ก็คือซอยบ้านเรา นี่ซอยบ้านเราจะเฉียงมาทางขวาประจำได้ นี่ไง นี่ไง นี่ไงมา ใช่ป่าวะเนี่ย ดูก่อน ดูแมปก่อน นี่ไงบ้านเราอยู่ทางขวา อยู่ด้านบนนี่แหละ เนี่ยนะ อะไรก็ไม่รู้นี่แหละ มั่วซั่ว เกม ดูดชีวิตของแท้เลยทีเดียวเชียว ขายแม่งให้หมดนะ เฮ้ย ได้เมล็ดพันธุ์อะไรมาไม่รู้อ่ะ ได้เมล็ดพันธุ์อะไรมาไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวนะ พืชคละเหรอ คละชนิด ปลูกได้ด้วย แล้วก็ รดน้ำเลยครับ อ๋อ เราเมื่อเช้าเรายังไม่ได้รดเหรอ <laughs> ปลูกแค่นี้เมื่อไหร่มึงจะรวยเนี่ย เกมนี้ไม่มีคนแค้มาช่วยเราเปล่าวะ นอนแม่งเลยแล้วกัน ตั้งแต่5 โมงเย็นเนี่ยนะ <laughs> ไรวะเนี่ยกูจะซื้อไก่ โอเค พอดไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ช่องนี้เล่นแบบชิวๆ เอาเลยครับ ทุกคนก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าเราจะไปซื้อไก่นะครับ บอกมา 2-3 คลิปแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะโอเค